สวัสดียามเช้าแฟนคลับแล้วก็สมาชิกออฟโรดทุกท่านนะครับ วันนี้ขออนุญาต นำเสนองานติดตั้ง Chevy TRAILBLAZER ครับ ขออนุญาตแก้นิดนะครับ ในหัวต้นข้อเป็น Colorado ไม่ใช่นะครับ ขออนุญาตก็จำผิดครับ เพราะว่า ติดตั้งไว้แล้วหลายวันแล้วก็ไม่มีเวลามาทำ วิดีโอนะครับ ใน Chevy Colorado เนี่ยนะครับโทษโทษครับ Chevy TRAILBLAZER นะครับ ทำไมถึงใช้พลังเยอะในการติดตั้งเป็นเพราะอะไรครับครับ เราติดตามไปชมกันเลยครับ ท่านผู้ชมครับ ความยากในการติดตั้ง winch ซ่อนใน TRAILBLAZER นะครับ ก็คือไม่มีถาดสำเร็จรูปขายนะครับ นะ เมื่อไม่มีถาดสำเร็จรูปขายช่างของทาง Hi-Winch เรานะครับ ก็เลยจำเป็นต้องสร้างเองนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นงานสร้างตัดถาดตัดเหล็กเชื่อม แล้วก็กว่าก่อนตัดเนี่ยนะครับ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆ ก็ตัดแล้วก็ใส่รถได้เลยไม่ใช่ครับ จะต้องได้ขนาด แล้วก็ตำแหน่งของตัววินให้ตรงความต้องการของลูกค้าครับ ดังนั้นงานออกแบบสไตล์อย่างนี้นะครับ ทีมช่าง Hi-Winch ไม่หวั่นครับ เป็นงานที่ถนัดจากทางเราอยู่แล้วครับ เพราะว่า งานยากกว่านี้เราก็ทำมาแล้วนะครับด้วยการสร้างรถ แข่งทั้งคันตามสไตล์แบบ four link ซึ่ง เป็น four link ที่วิ่งหลังถนนได้ร้อยยี่ร้อยสิบก็คือกระทืบมิดไมล์ได้เลยครับ
เพราะว่า Four Link เป็นรถ ที่ สร้างยากมากครับท่านผู้ชมครับ ไม่ใช่ใครๆก็สร้างได้นะครับ เวลรถ Four Link สไตล์อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยนะครับ จะต้องวิ่งบนหลังถนนได้ด้วยครับ แล้วเราเองก็ สร้างเอง ลุยเอง แข่งเอง ลุยเอง พังเอง เสียสตางค์เอง ไม่ใช้สตันแมนครับ เรียกว่าเล่นรถออฟโรดมาเนี่ยเกิน ยี่สิบ ปีแน่นอนนะหมายถึงว่ารถเข้าป่านะครับ ไม่ใช่รถแข่งรถแข่งแล้วเล่นไม่ถึงครับ สารพัดรูปแบบที่เราแข่งฮะแต่ส่วนใหญ่ก็จะหนักไป โหดโหดหนักๆนะครับนะน้ำถึง เกือบถึงเกือบเกือบถึงจมูกก็มีฮะก็คือต้องยืดคอหนีน้ำนะครับ มันก็เกิดความมันแล้วก็ประสบการณ์หลายๆด้านเข้ามานะครับ เราแข่งจนเข้าใจทะลุปูโป่งนะฮะจนเรา รู้แล้วฮะว่ารถแบบไหนไปดีหรือไม่ดี winch แบบไหนดีไม่ดี แรงไม่แรง ทนไม่ทน ทั้งหมดนี้อยู่ในหัว ของทางทีมช่างเราทั้งหมดครับ ด้วยประสบการณ์ขนาดนี้แล้วแข่งมาขนาดนี้นะครับ แน่นอนมีเจ็บตัวไหม มีครับหงายท้องตีลังกา เอางงจนเรียกว่าไม่รู้ว่าทางไหนทิศทางไหนไปทิศไหนในฟ้าดินแยกไม่ออกครับ ตามในรูปที่ ท่านผู้ชมเห็นนะครับ รถ ยู ที วี เราก็เล่นมาเป็นรถนอกนะครับ จนเราได้ถ้วยที่สำคัญสำคัญมา หลายถ้วยทีเดียวครับ แต่ว่าอันนั้นก็คือเมื่ออดีตมาแล้ว ปัจจุบันเนี่ยนะครับ เราคงใจไม่ถึงเท่าเด็กๆแล้วครับครับ ท่านผู้ชมครับ Chevy TRAILBLAZER เลือก winch รุ่นไหนครับรุ่นรุ่นไหนครับคันนี้เลือก Hi-Winch พี เอส หมื่นสอง นะครับทำไมถึงเลือก พี เอส หมื่นสอง Heavy Duty ครับท่านผู้ชมครับ ผมแนะนำให้ท่านผู้ชมนะครับ ไม่แนะนำให้มองที่สติกเกอร์ว่าแรงดึงกี่ปอนด์นะครับ แนะนำให้มองที่ไส้ในเท่านั้นครับ แล้วก็ที่สำคัญ ไม่แม่ไม่มองแหล่งที่มาหมายถึงประเทศนะครับ จะต้องมองไส้ในนะครับ อันนี้ผมย้ำหลายๆ ครั้งจะทำให้เราเสียเงินครั้งเดียวครับ และมองที่ตัวเบรกของวินนะครับ
วิธีดูม้าแท้ไม่แท้ ไม่ต้องแกะข้างในก็ได้ให้ดูจากนี้หลักนี้ถึงหลักนี้
ครับ
ไอ้นี้เริ่มหดเข้ามาแล้ว แปลว่าทุ่นเล็กลง
ครับ
ไอ้นี้หดหนักเข้าไปอีก
อืม
คือทุ่นมันจะอยู่ช่วงหลักนี้มันจะไม่เลยมาจากนี้ นะใช่อันนี้ความปลอดภัยครับสำคัญครับ
อืม
ก็คือเวลาเรากดวินเข้าไปแล้วเนี่ยเวลาเราหยุดรีโมทเนี่ยมันจะต้องเบรกรถไว้ไม่ให้ไหล
อือฮึ
ไอ้ตัวนี้จะทำหน้าที่ ถ้าตัวนี้ไม่มีหน้าที่หรือขี้เกียจทำงานเนี่ยอันตรายละ โดยเฉพาะด้านด้านล่างเป็นเหวเป็นอะไรพวกนี้
เป็นเหวเป็นคลองอะลูดปื๊ดลงไปเลย
ใช่ครับ
เคยเจอกับตาครับ
ไอเนี้ย ถูกต้องเจอมาแล้วเนาะ
<laughs>
ตัวนี้ทุ่นมันเล็ก
ครับ
ทุ่นมันเล็ก คือทุ่นมันเล็กเนี่ยมันก็หมดแรงง่าย พอหมดแรงง่ายปุ๊บมันหยุดไปเนี่ย ไอ้ตัวนี้ต้องทำงานต่อเบรกอ่ะ
ครับ
แล้วถ้าไอ้นี่ไม่มีแรงไอ้นี่ก็เบรกไม่มีอันนี้คืออันตราย หน้าสัมผัสน้อยกึ่งกึ่ง brushless แต่ไม่ถึง brushless
ครับ
มอเตอร์ brushless ลูกค้าลูกเราต้องไปค้นเอาเองนะ brushless คืออะไรนะ
ครับ ครับ
นะ และนี่คือถ่านทั่วไป
อืม
อย่างนี้
ครับ
มันเป็นมันมันเป็นซองชุบซิงค์สังกะสีผ้าเบรกตัวเนี้ย มันมันไม่ได้ล็อกด้วยสปริงเหมือนยี่ห้ออื่นเขานะ
ครับ
เพราะเราก็ผ้าเบรกเนี้ยมันจะสีอยู่ก็บอกเพราะนั้นไอ้ตรงเนี้ยมันจะลดความร้อน บิ๊กเอาเดี๋ยวเบรกไอ้ตัวที่มันที่ตัวมา เนี่ย มันเป็นเหล็กทั้งดุ้นเลย
อือฮึ
มันอยู่อย่างเงี้ย
ครับ
เนี่ย มันจะสี มันจะสีก็บอกกระบอกก็จะร้อนมากพอร้อนปุ๊บเนี่ยเชือกละลาย
ครับ
ต้อง ส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าหกแรงม้า
ครับ
เนี่ยนะ หกแรงม้าตัวเนี้ย
ครับ
ส่วนใหญ่เป็นลูกแรงม้าลูกม้า
ลูกลูกม้าลูกม้า
อ่าลูกม้าที่พ่อม้าเด่นแท้
ครับ สวัสดี The People ครับ สวัสดีท่านผู้ชม ท่านผู้ติดตามชะโงกทัวร์ไลน์ครับ วันนี้ผมอยู่ที่ไฮวินนะครับ อยู่บริเวณถนนแจ้งวัฒนะ วันนี้แอดจะมาให้ความรู้นะครับ เกี่ยวกับการเลือกใช้ winch นะครับ winch แต่ละตัวแตกต่างกันยังไงทำไมตัวนั้นแพงตัวนี้ถูก และตัวเลขที่ติดอยู่ใน winch ต่างๆนี่เชื่อได้ไหมนะครับ วันนี้ เราจะมาให้ มาขอความรู้นะครับจาก Hi-Winch ละกันว่าเราควรจะเลือกใช้ winch แต่ละรุ่นยังไงตอบโจทย์เรายังไงนะครับ แต่ละราคาเนี่ยนะครับแตกต่างกันยังไงเป็นการปูพื้นฐานหรือให้ความรู้ ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกำลังของแรงม้านะครับ ในเรื่องเบรก winch นะครับ ในเรื่องราคาในเรื่องการใช้งานในเรื่องความปลอดภัยต่างๆนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชมกันครับ มาถามผู้ที่มีความรู้ซึ่ง Hi-Winch เขาก็ลงแข่งเยอะแยะมากมายนะครับ แล้ววันนี้แอดมินก็ได้มาเป็นลูกค้าด้วย แล้วก็มาขอความรู้ที่นี่ด้วยนะครับ ในการเลือกใช้ winch ครับ เดี๋ยวเป็นยังไงไปชมกันชมทัวร์ไลน์ความสุขอยู่ที่การปล่อยวางความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดครับ
ตอนนี้เรากำลังจะแกะมอเตอร์ให้ดูว่าไอ้เจ้าไอ้ตัว Hi-Winch รหัส พี เอส หมื่นสอง เนี่ยนะครับ มัน ไส้ในมันเป็นยังไงนะครับ รหัส พี เอส หมื่นสอง ตัวนี้นะครับ
อ่าเดี๋ยวเรา
เขียนหมื่นสอง ครับ แต่แรงดึงจริง หมื่นสี่ นะครับ มันไม่เร็ว แต่มันได้ลูกอึดกินไฟน้อย
อ่า เดี๋ยวเรามาดูกัน
อ่า
เดี๋ยวเราจะไปเทียบกับ ไอตัวทั่วไปด้วย ว่าข้างในมันมันเท่าไหร่
ใช่ครับ
จะได้เห็นกัน
จะได้เห็นเลยฮะ
คนจะเข้าใจว่าเอ้ยวินเหมือนกันทำไมมันต่างกันอ่า
ใช่ครับบางบางคนเข้าใจว่าวินเหมือนกันหมดไม่ใช่ไม่ใช่
ครับ อ่าอันนี้
คือไส้ในจะไม่เหมือนกัน
จะได้เห็น อันนี้เรามาแกะให้ดู
คือวิน วินที่จะแรงไม่แรงมันต้องดูไส้ในเท่านั้นนะมอเตอร์เหมือนสายไฟเต็มหรือไม่เต็มอะไรพวกนี้
ใช่ครับ
ต้องต้องปอกสายไฟดู
หลักการเดียวกันกับมอเตอร์เนาะเฮียก็คือถ้าแกนใหญ่
ใช่ครับ ตัวนี้ก็คือมอเตอร์เลย
ใช่ครับ
สังเกตร้านไอ้ทองแดงเอ้ยร้านฮาร์ดแวร์ก็จะเขียนว่า
ครับ
ใช้ทองเหลืองแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็เพราะอย่างเงี้ยครับ
อ่า
เพราะว่ามันมีบางบางตัวเนี่ยมันไม่มันเป็นทองแดงผสม
อืม ครับ
มันก็เลยร้อน ให้พลังงานน้อยกินไฟมาก
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เขานิยมอลูมิเนียมเคลือบด้วยนะเพราะมันถูกลงมาอีกแต่มันก็จะแบบ
ร้อนจัด อ่า
สื่อไฟไม่ดีเท่ากับทองแดงแท้
ใช่ใช่ถูกต้องครับ มันจะถอดยากอันเนี้ย
อืม
คนทั่วไปก็เลยจะสวิตช์ด้วยตัวเองยาก ต้องต้องวิ่งมาหายะหาช่าง
<laughs> ต้องเข้า
เนี่ยทุ่น Hi-Winch เจ็ดแรงม้า นะแล้วก็ อันเนี้ยเบรกของ Hi-Winch มันจะใส่พอดีเป๊ะ นะมันใหญ่มากเนี่ยตัวนี้เจ็ดแรงม้าแท้นะครับพอมาเทียบกับตัวนี้ มันจะใส่ไม่ได้ เนี่ยมันจะใส่ไม่ได้เลย นะ มันล้นมาถึงนี่อ่ะ
ครับ
อันนี้ม้าแท้ นะ
สมาแท้
ใช่ครับ อ่าอันนี้ ส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าหกแรงม้า
ครับ
เนี่ยนะ หกแรงม้าตัวเนี้ย
ครับ
ส่วนใหญ่เป็นลูกแรงม้าลูกม้า
ลูก ลูกม้าลูกม้า
อ่าลูกม้าที่พ่อม้าเจ็ดแท้
ครับ
อันนี้ก็บางยี่ห้อก็เจ็ดแรงม้า
โอ้โห
เจ็ดขึ้น
ครับ
นะ อ่า เบรกมันจะเป็นอย่างนี้
จะมาชี้ขาดกันตรงนี้แหละ
ใช่อันนี้ความปลอดภัยครับสำคัญครับ
อืม
ก็คือเวลาเรากด winch เข้าไปแล้วเนี่ยเวลาเราหยุดรีโมทเนี่ยมันจะต้องเบรกรถไว้ไม่ให้ไหล
อือฮึ
ก็ไอตัวนี้จะทำหน้าที่ ถ้าตัวนี้ไม่มีหน้าที่หรือขี้เกียจทำงานเนี่ยอันตรายละ โดยเฉพาะด้านด้านล่างเป็นเหวเป็นอะไรพวกนี้
เป็นเหวเป็นคลองอะลูดปืดลงไปเลยเคยเจอกับตาครับ
ใช่ครับ ไอเนี้ย ถูกต้องไงเจอมาแล้วเนาะตัวนี้ทุ่นมันเล็ก
<laughs> ครับ
ทุ่นมันเล็ก คือทุ่นมันเล็กเนี่ยมันก็หมดแรงง่าย
อือฮึ
พอหมดแรงง่ายปุ๊บมันหยุดไปเนี่ย ไอ้ตัวนี้ต้องทำงานต่อเบรกอะ
ครับ
แต่ถ้าไอ้นี่ไม่มีแรงไอ้นี่ก็เบรกไม่มีอันนี้คืออันตราย
ตัวใครตัวมัน
ครับอันนี้คืออันตราย นะ อ่าแต่ว่าส่วนใหญ่พอมอเตอร์เล็ก เขาจะมาทดเกียร์ตัวนี้ให้ช้าลง
ครับนี่เกียร์
หมายถึงว่า ให้ช้าเพื่อเพิ่มแรงดึง
ครับ
นะไอ้ตัวเนี้ยถ้า เร็วเก็บสลิงเร็วตัวนี้จะทดเกียร์น้อย
อือฮึ
มันจะเร็วแต่มันไม่มีแรง
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้ามอเตอร์เล็กอย่างเงี้ย วิศวกรออกแบบอ่ะจะต้องทดเกียร์ตรงนู้น ให้ช้าลง
ให้ช้าลง
มันก็จะเก็บช้าลงช้าลงเบรกมันจะใส่ด้วยกันไม่ได้นะลูกที่ให้ดูเนี่ยเพราะว่าลูกค้าลูกค้าบางคนต้องการจะอัปเกรดเบรกอีกยี่ห้อหนึ่งมาใส่กับ Hi-Winch เนี่ยมันจะใส่ไม่ได้เพราะปลายริมเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะ
ครับ
อันนี้ของตัวนี้นะ ส่วนของ Hi-Winch มันเป็นแบบนี้
ปลายทุ่นมันคนละอย่างเนาะ
คนละแบบกันมันเป็นเฟือง
อ๋อโอเคครับ
เนี่ยมันจะใส่กันอย่างนี้ได้
อ๋อ
นะหรือแต่ถ้าตัวนี้ได้ ตัวนี้ไม่ใช่ของ Hi-Winch นะครับเนี่ยมันจะเป็นริม
อือฮึ
มันจะพอดีเลย
อืม
นะ พอดีเป๊ะเลย เนี่ยตรงนี้เข้าไปมันจะพอดีแล้วก็มันก็จะอยู่อย่างนี้
หลัก หลักการง่ายๆครับท่านผู้ชมครับวินอ่าลิ่มกับเฟืองท่านคิดเอาแล้วกันมันต่างกันเยอะเลย
มันมันใช้ด้วยกันไม่ได้ มอเตอร์ตัวนี้
<laughs> ครับ ครับ
ก็คือของตัวนี้
อ่า
มันจะพอดี
โอเค
นะแต่ถ้าตัวนี้ใหญ่กว่า
ครับ
ใส่ไม่ได้ แต่เบรกใช้ด้วยกันได้ไอ้ตัวนี้ไม่ใช่ของ Hi-Winch แต่ถ้า Hi-Winch นี่ยิ่งไม่ได้เบรกก็ใส่ไม่ได้
ครับ
นี่ความต่างตัวตัว Hi-Winch พีทมือสองที่ชาวโงกทัวร์เลือก ว่าไส้ในเป็นยังไงเรามั่นใจไหมถ้าจะเลือกตัวเนี้ย
ครับ
เรามาดูข้างในว่ามันดีแค่ไหนมั่นใจปลอดภัยไหมอ่ะมาดูเริ่มจะขาดเลย แค่ถ่านเนี่ยตัวเนี้ยก็กินขาดแล้วครับ
อืม
ถ่านพวกนี้น้ำเข้ามันยังทำงานอยู่
ครับ
เพราะว่ามันเป็นทองเหลือง นะแล้วก็เอ่อมันจะไม่ค่อยร้อนเพราะว่าถ่านตัวเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยมันลื่นมันออกแบบมาให้สลับรอบจัดจัด รอบจัดแล้วก็ เอ่อหน้าสัมผัสน้อยกึ่งกึ่ง brushless แต่ไม่ถึง brushless
ครับ
มอเตอร์ brushless ลูกค้าลูกเราต้องไปค้นเอาเองนะ brushless คืออะไรนะ
ครับ ครับ
นะ และนี่คือถ่านทั่วไป
อืม
อย่างนี้
ครับ
มันเป็นมันมันเป็นซองชุบซิงค์สังกะสี
<chuckles>
มันจะตาย
ครับ
ถ้าเราไม่ใช้มันจะตายอ่ะคราวนี้มาดูทุ่น ดูทุ่นเนี่ยดูสีเนี่ย สีของทุ่นเนี่ยตัวนี้เป็นตัวน้ำยาที่คุบที่เคลือบ ขดลวดอีกทีหนึ่ง ขดลวดตัวนี้น้ำยาตัวนี้ทนความร้อนหนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย
ครับ
องศาในขณะที่ทุ่นทั่วๆไปเนี่ยได้หนึ่งร้อยสามสิบไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบ ถามว่าแล้วมันต่างกันยังไงหนึ่งร้อยแปดสิบกับเอ่อสองร้อยเนี่ย ถ้าตัวนี้ร้อนมันจะร่อนน้ำยามันจะร่อน
อืม
ถ้าทนความร้อนน้อยนะครับมันจะร่อนพอร่อนปุ๊บมอเตอร์ก็จะเริ่มช็อตภายใน
ครับ
เพราะมันร่อนไปแล้วฉนวนไม่มีอ่ะพูดง่ายๆนะมันก็จะละลายพอละลายปุ๊บควันก็จะขึ้นละ
อือฮึ ครับ
ตัวเนี้ยก็เลยจะมีผลเพราะไอ้ตัวเนี้ย ขดลวดไม่มีขายบ้านเรานะถ้าไปพันใหม่จะได้เกรดต่ำเลย ตัวนี้มันขดลวดของมันชนิดพิเศษ นะถ้าขดลวดดีชุบดีมอเตอร์จะกินไฟน้อยให้พลังงานเยอะนะ
ความร้อนก็จะน้อยกว่าด้วยนะ
ความร้อนก็จะน้อยพูดง่ายว่าถ้าเรานำไอ้
ใช่
winch เนี่ย พอเราติดตั้ง winch ไปแล้วเนี่ยเราเหยียบเบรกให้มิดเลยนะ
ครับ
และกดรีโมทไปเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยสิบเมตรน่ะ
อืม
อุณหภูมิไม่ค่อยร้อน แต่ถ้าอย่างนี้
<chuckles> ให้สองเมตร
ไม่ขยับเลยครับ
อ๋อ <laughs> ไม่ขยับเลย
<laughs>
โอ้ไม่ขยับเลยนี่
ไม่ขยับครับ
ตายแน่
คือถ้าเราไปกู้รถสมาชิกเนี่ย
อ่า
ถ้ารถสมาชิกหนักเนี่ยรถเราจะถูกลากไปหาหมายถึงรถที่ติด winch นะนะ
อืมครับ
แต่ถ้าเกิดว่าหนัก รถที่ถูกกู้หนักแล้วรถ winch แรงมันจะลากรถเราไปหาแต่ถ้าไม่มีแรงควันจะขึ้น
ครับ
ไอ้รถที่ถูกกู้ก็ไม่ขึ้น อ่าประมาณอย่างนั้น
ครับ เดี๋ยวเรามาดูของอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ
อ่าทีนี้มาดูอีกตัวหนึ่ง มาดูไส้ในกัน อันนี้ถ่านที่ผมบอกฮะเป็นสนิมละ
ครับ
นี่คือสาเหตุว่าที่ทำไมถึงต้องส่งไปให้เรา service บ่อยๆนะเป็นยี่ห้อดังไม่ใช่ Hi-Winch นะครับเพราะว่าสนิมมันกินหมดละเนี่ย
ครับ
มันก็จะไม่ขยับแล้วหรือไม่มีแรงอ่ะถอดต่อดูทุ่น อันนี้คือทุ่น เอ่อดูสีฮะมันจะไม่เหมือนกันละ
ครับ
คนละตัวกันฐานก็เป็นแบบนี้ นะอย่างนี้ แล้วดูทุ่น Hi-Winch
<laughs>
โอ้โห
พ่อกับลูก
ฟ้าก็เหวเลยครับ
ใช่ครับ นี่คือความต่าง
ความต่างกันอย่างมากเลยไอ้นี่ก็ทุ่นเกรดต่ำอีกตัวนะ อันนี้คือของลูกค้ามาซ่อมแล้วมันบวมไปแล้วสังเกตตรงนี้ไหมฮะ พอมันร้อนมากๆปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดความร้อนแล้วมันไอ้ขดลวดตรงนี้มันจะบวมออกสังเกตฝั่งนี้จะไม่บวมแต่มาบวมฝั่งนี้
อืม
พอมันบวมเสร็จปุ๊บไอ้นี่มันจะไปสีกากระบอกกระบอกสลิง
ครับ
เนี่ยตรงเนี้ย ตรงนี้จะแดงเป็นไฟเลยแดงเป็นถ่านเลยแต่ว่าเผอิญเราอยู่ข้างนอกเรามองไม่เห็น เออเรามันอยู่ข้างในเราอยู่ข้างนอกมันมองไม่เห็นมันจะแดงเป็นถ่านเลย
ครับ
อย่างเงี้ยถ้าเรากดต่อปุ๊บมันยังหมุนนะแต่หมุนมันมันหมุนช้ามากแล้วถ้ากดต่อไฟจะลุก อันตรายครับเนี่ย
ประมาณเดียวกัน
ไอ้นี่เล็กกว่าด้วย
เล็กกว่าด้วย
เนี่ยมันจะมาบวมตรงนี้ เนี่ย
อืม
เห็นไหม
ใช่ บวมแบนออกเลย เห็นชัดเจน
เนี่ยเห็นเห็นชัดไหม
ครับ อืม
เนี่ยมันจะบวม ขดลวดชนิดเดียวกัน
อืม
ตรงนี้ก็คาวหัวขมิวก็เหมือนกัน เหมือนกันเด้เลย
ครับ
นะ จะต่างกันตัวนู้นไอ้ตัวนี้ก็หัวขมิวคล้ายๆกันแต่ยาวกว่า ใหญ่กว่าเพราะมันมันมันม้ามันเยอะกว่าหัวขมิวจะยาวขึ้น
ครับ
การจ่ายไฟจะดีขึ้นนะนะ ตัวเนี้ย ม้าเยอะแต่ก็ เอ่อ เรื่องความทนไอ้ตัวนู้นจะเหนือกว่าแต่ตัวนี้ได้ความแรง
อือฮึ ครับ
อ่าได้ความแรง แรงเร็วเนี่ยตัวเนี้ยกินขาดเลยอ่า
เราจะดูเบรกนะครับของ Hi-Winch คือถือเป็นจุดเด่นของ Hi-Winch อันนึงเลยนะครับ คือเบรก ซึ่งหลายๆเจ้าก็พยายามจะใช้ของ Hi-Winch แต่ด้วยความว่าที่เฮียบอกนะครับว่า อ่า แกนมันไม่เหมือนกันว่าของ Hi-Winch เขาเป็นเฟืองอย่างดีนะครับ ไม่ใช่สลัก
อ่ะ
ประมาณนี้
เริ่มลื้อ
อ่า นี่นะครับ
มาดูเบรกกัน
จะเห็นอย่างอย่างเห็นแกนตัวนั้นนะครับ จะเห็นว่ามันเป็นอ่า
เป็นเป็นเป็นเฟือง
เป็นเฟืองครับ
เป็นเฟือง
การขบการอะไรต่างๆ มันจะทำได้ดีนะครับ
ใช่ครับมันจะนิ่ง
นิ่ง อ่า
เจ็ดอันนี้หก
ครับ
อันนี้เจ็ด
ตัวใหญ่
ใช่ครับซ้ายขวาของจอเนี่ย
ราคาต่างกันเยอะไหมครับเนี่ย
เป็นเจ็ด ต่างกันครับไอ้ตัวนี้มอเตอร์ตัวนี้ตัวละแปดพันห้า
ครับ
ตัวนี้เก้าพันห้าครับ
ที่เร็วเหมือนจรวด <laughs> ปรับเท่าไหร่
ใช่เลยวะที่ใช้แข่งเนี่ยผมจะใช้มอเตอร์ตัวนี้
ครับ อืม
สังเกตสมาชิกถ้างานแข่งออฟโรดที่ต้องการชนะหรือว่าเร็วๆแรงๆนะ
ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะมียี่ห้อ Hi-Winch แล้วก็ยี่ห้อดังๆยี่ห้อดังๆเดิมๆก็ไม่ไม่ไม่ชนะนะครับต้องโมนะครับ
อ่า ครับ ใช้ตัวนี้เลย อ่า โน โน
นะอย่าง Hi-Winch นี่เดิมๆแข่งได้ละ
ประมาณนั้น
เพราะมันมันมันแรงมันตั้งแต่เกิด
นี่ เป็นไงแล้ว
อ่า อ่าทีนี้มาดูเบรก
<laughs> อ่า อ่า ครับเบรกขึ้นมาแล้ว
อ่ามาโฟกัสที่เบรก ปึ๊บนี่
จะเห็นเครื่องมือพัดเบรก
ถ้วยนี้ มันจะอยู่อย่างนี้
ครับ
แล้วมันอยู่ในกระบอกอย่างนี้ใช่ไหมครับ ไอ้ผ้าเบรกตัวเนี้ย มันมันไม่ได้ล็อกด้วยสปริงเหมือนยี่ห้ออื่นเขานะ
ครับ
เพราะเราก็ผ้าเบรกเนี้ยมันจะสีอยู่กระบอกเพราะนั้นไอ้ตรงเนี้ยมันจะลดความร้อน มอเตอร์ตัวเนี้ยหมุนด้วยความเร็วรอบประมาณ แปดพัน รอบ
ครับ
แปดพัน รอบนี่ หมุนตรงนี้สีอยู่ตรงเนี้ยที่ในกระบอกสลิงนะกระบอกนี้จะร้อน
อือฮึ
พอร้อนปุ๊บเนี่ยไอ้สลิงเชือกเนี่ยถ้าเป็นเชือกเนี่ยมันจะละลาย
ครับ
ถ้ากดมากๆเนี่ยมันจะละลาย นะเนี่ยเบรกอย่างเงี้ยไม่ดี เนี่ย มันเป็นเหล็กทั้งดุ้นเลย
อือฮึ
มันอยู่อย่างเงี้ย
ครับ
เนี่ย มันจะสี มันจะสีกระบอกกระบอกก็จะร้อนมากพอร้อนปุ๊บเนี่ยเชือกละลาย
ครับ
ต้องหมั่นเอาน้ำราดแล้วก็เบรกจะแตกง่าย ไอ้ตัวนี้เบรกมันก็อยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับชนกับมอเตอร์ตัวนี้เดี๋ยวมันต้องอยู่ในนี้ใช่ไหมครับ แล้วถ้าเกิดมอเตอร์ตัวนี้เราใช้ไปแล้วอยากจะได้อัปเกรดมอเตอร์ตัวใหญ่ได้ไหม
ครับ
เนี่ยเอามอเตอร์ตัวนี้มาใส่ตัวนี้ได้ไหมได้เลยครับเพราะว่ามันเป็นโรงงานเดียวกัน
โอ้ ครับ
ไม่ต้องทำอะไรเลยครับ เราก็เอาเบรกมาชนกับมอเตอร์ตัวนี้
อือฮึ
เราก็ใส่เข้าไปได้เลยฮะมอเตอร์ก็จะยาวปื๊ดเลยทีนี้
อืม
ความแรงก็จะเพิ่มมันมาเห็นเห็นเลย
ครับ
แต่ถ้าเอามอเตอร์อีกตัวหนึ่งเนี่ยถ้าใครที่ใช้เบรกอย่างเงี้ย มันจะอัปเกรดเบรกเอ่อมอเตอร์อย่างเงี้ยไม่ได้เพราะมันชนด้วยกันไม่ได้ เนี่ยอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยถ้าใครมอเตอร์อย่างนี้เจอมอเตอร์อย่างนี้แล้วอยากจะเปลี่ยนเป็นมอเตอร์ตัวเนี้ย
ตัว ครับ
หรือตัวเนี้ย
ใหญ่ขึ้น
มันจะใส่ไม่ได้
อืมมันเป็นอ่ามันเป็นลิ่มกับเฟืองครับ
เนี่ยมันเป็นเฟือง เป็นลิ่ม กับเป็นเฟืองมันใส่ด้วยกันไม่ได้แต่ไม่ได้หมายว่ามันไอ ไอแบบเฟืองตัวเนี้ยแล้วเกรดดีทันทีทันใดไม่ใช่นะ
ครับ
เราต้องมาดูขดลวดต่อ
อืม
ขดลวดแล้วก็ความยาวว่ามันยาวขนาดไหนจากนี้ถึงนี้ยาวเท่าไหร่เงี้ยครับ
ครับ
ก็คือเรื่องของแรง
อันนี้เห็นชัดเจน
จากความเห็นชัดเจน นั่นแหละ
นี่แหละครับทำไมวินถึงมีราคาต่างกันคุณภาพต่างกันคือจ่ายครั้งเดียวให้มันคุ้มเพราะว่าจริงๆคนจะใช้วินเนี่ยคือต้องสุดแล้วล่ะ
จ้ะ
นะครับ
ต้องเสียเงินครั้งเดียว
ใช่
ไม่ใช่เสียเงินเลยไปซื้อตัวที่หนึ่งตัวที่สองนี่มันเสียดายตังค์
ครับเพราะว่าเราวินหนึ่งวินสองอะอยู่ในสถานการณ์อย่างนั้นคนที่จะใช้วินนี่คือชีวิตแล้วล่ะพลาดไม่ได้แล้วนะครับอันนี้คืออยากให้ใส่ใจกันนิดนึง
เอา ครับ ใช่ครับ
อ่า
เราโฟกัสไปที่เบรกกับ winch เพราะว่าตัวมอเตอร์กับเบรกเพราะว่า มอเตอร์คือเรื่องความแรง แต่เบรกคือความปลอดภัยสองตัวนี้ต้องอยู่คู่กันไม่งั้นอันตรายครับอันตรายแล้วไม่มีแรง
อืม
มอเตอร์เล็กไม่มีแรงหยุดปึ๊ก หน้าที่เบรกต้องเบรกรถไว้ไว้ให้แต่ถ้าได้เบอร์มอเตอร์แรงใหญ่เบรกดีมันก็ไปชิวจูจูจูดรอด
ครับ โอ้ มวยถูกคู่ไปด้วยกันนะครับ
มาไปด้วยกันได้
ลื่นเริง
ให้วิธีดูม้าแท้ไม่แท้ ไม่ต้องแกะข้างในก็ได้ให้ดูจากนี้หลักนี้ถึงหลักนี้
ครับ
อันนี้เริ่มหดเข้ามาแล้ว แปลว่าทุ่นเล็กลง
ครับ
ไอ้นี่หดหนักเข้าไปอีก
อืม
คือทุ่นมันจะอยู่ช่วงหลักนี้มันจะไม่เลยมาถึงนี่ นะอ่าเดี๋ยวแกะดูไหนว่าจริงอย่างที่ผมบอกไหม
อืมครับท่านผู้ชมเรากำลังดูตัวใหญ่นะครับแต่ละรุ่นอันตัวบนสุดนั่นคือยี่ห้อดังนะอันนี้เป็นรุ่นที่แอดใช้นะครับ ตัวกลางๆแล้วนี่เป็นตัวพี่บิ๊กของ Hi-Winch นะครับ มาดูกันว่ายังไง ถ้ารถท่านใส่ได้ตัวใหญ่ก็ใส่ได้แต่รถผมถ้าใส่มันน่าจะเต็ม ก็เอาตัวกลางนะครับแค่นี้ก็เหลือๆจริงๆมันมีตัวที่ทุกคนแตะต้องได้อีกตัวล็อกนะครับก็สามารถใช้ได้แล้วก็ใช้เบรกของ Hi-Winch เหมือนกัน
ดูดูฐานด้วย ดูทุ่นครับ
บอลเลอร์เลยครับ
อันนี้ใหญ่สุดของ Hi-Winch ดูสีขดลวดและดูความยาวทุ่น
ครับ
ตัวนี้แปดแรงม้า ตัวนี้เจ็ดแรงม้า
โอ้
เห็นไหมม้าแท้จะต้องดูอย่างนี้
ครับ
นะทั้งคู่
มาเต็มแรง เบรกเดียวกันใช่ไหมครับ
เบรกตัวเดียวกันครับ
อ๋อต่างที่ขนาดความแรง
ความแรง นะฮะ
แล้วก็ชุดเกียร์เนาะคนละชุดก็ตามแรงม้า
ชุดเกียร์ ใช่ครับเกียร์คนละทดต่างกัน
ใช่ครับ อืมนี่เดี๋ยวจะให้ดูเบรก
เพราะฉะนั้นไอตัว แปดแรงม้ามันก็จะใส่ได้หมดครับเนี่ย Hi-Winch
อืม
เบรก Hi-Winch ของไอตัวนี้ ดูขดลวด ไอดูทุดูเบรก ไอดูดูดูฐาน
ครับ ก็จะเหมือนกัน
จะเห็นว่า พอมอเตอร์แพงปั๊บมันจะเริ่มใช้ฐานตัวนี้แล้ว
อ่า
นะแต่ถ้าเกิดมอเตอร์ที่ถูกๆมันจะเป็นฐานอย่างนี้
ครับ
แต่ว่าที่เขาใช้ถูกเพราะว่าเขา ไม่เน้นใช้งานหนัก
อือฮึ
ไม่ใช้หนักได้ตัวนี้เบรกดี
ครับ
ยี่ห้อดังตัวนี้เบรกดีครับแต่ใช้งานหนักไม่ได้
อืม
กดยาวๆไม่ได้ เพราะว่ามอเตอร์เป็นแค่นี้เองนะ ไอตัวนี้ ก็คือมอเตอร์ตัวนี้ ตัวนี้มอเตอร์ของตัวนี้
อ่าฮะ ก็จะเห็นชัดเจนเลย
ตัวนี้คู่อยู่มอเตอร์ตัวนี้อยู่ใน พี เอส หมื่นสอง
ครับ
ราคารุ่นสลิงหมื่นเก้าห้า
อือฮึ
ถ้ายี่ห้อไหนใช้มอเตอร์อย่างนี้นะ แล้ว ราคาถูกกว่าหมื่นเก้า
อือฮึ
รีบซื้อเลยครับ
ครับ
ถูกมาก เพราะพวกมอเตอร์พวกนี้จะอยู่ใน winch แพง
ท่านผู้ชมครับน่าจะได้ไอเดียนะครับเกี่ยวกับการเลือกใช้วินนะครับเกี่ยวกับราคาของวินนะครับเกี่ยวกับคุณภาพของวินไม่ว่าจะเป็นขนาดมอเตอร์แกนมอเตอร์นะครับแกนวินแล้วก็เบรก ลักษณะการทำงานของเบรกซึ่ง ถ้าเราจะต้องใช้วินแล้วคือสุดๆแล้วนะครับโดยกำลังเครื่องหรือ โหลดที่เราใช้งานต่างๆเนี่ยมันอยู่ในอันตรายที่เราจะต้องใช้วินแล้วซึ่ง การใช้งานบางทีมันก็นาทีฉุกเฉินนะครับกำลังวินต้องแรงแล้วเบรกต้องเอารถอยู่ด้วยระหว่างที่เราพักวินนะครับ วันนี้น่าจะได้ไอเดียครอบคลุม มากพอสมควรแล้วก็น่าจะได้คำตอบหลายๆอย่างสำหรับคนที่สนใจนะครับเลือกวินสำหรับเป็นเพื่อนคู่ใจในการติดรถ สี่คูณสี่ นะครับ มีแล้วไม่ได้ใช้ดีกว่าจะใช้แล้วไม่มีนะครับซึ่ง ราคาก็จับต้องได้แล้วก็มีหลายรุ่นให้ทุกท่านเลือกนะครับแล้วก็หรือถ้าท่านสนใจก็ติดต่อผ่านแอดได้แอดจะประสานให้อีกทีหนึ่งวันนี้ก็อากาศอบอ้าวเหมือนฝนจะตกนะครับน่าจะได้ไอเดียนะครับในการเลือกใช้ winch winch ในลักษณะต่างๆวันนี้ก็ยังพาเห็น winch ในยี่ห้อดังๆหลายๆตัวที่ส่งมาซ่อมที่นี่นะครับน่าจะได้ไอเดียครับชะโงกทัวร์ไลน์ความสุขอยู่ที่การปล่อยวางความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราสำหรับคลิปนี้ขอบคุณสวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายเสียงห้องทัวร์ออนไลน์ความสุขอยู่ที่การปล่อยวางความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย